สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง The Oracle Tarot นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปแรนดอมนะคะ กับหัวข้อใครอยากคุยกับคุณมากๆตอนนี้ Nine of Pentacles, Eight of Swords, Page of Cups, Six of Pentacles ดูภาพรวมคนนี้เป็นคนดีนะเนี่ย ลัคนาหรือราศีของคนคนนี้นะคะ มี ตุล กัน มังกร พฤษภ มีน กันมังกรพฤษภ ตุล มีน เป็นคน ที่มีฐานะดีคนหนึ่ง แล้วก็จิตใจดีด้วย เป็นคนที่ค่อนข้างเพียบพร้อมสมบูรณ์แบบ ไม่ขาด แล้วก็มีมากพอที่จะแจกจ่าย อาจจะเป็นสายเปย์ได้ด้วยนะคนนี้ เป็นคนชอบช่วยเหลือคนอื่นอะใจดีใจบุญชอบทำบุญ แล้วก็ คือบางครั้งอาจจะเป็นในเรื่องของการช่วยเหลือก็ได้ อาจจะไม่ใช่แบบการให้เงินหรือให้ของมีค่าอะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะ แต่ว่าอาจจะเป็นการแบบช่วยเหลือในเรื่องอื่นๆน่ะ เช่นใครมีปัญหา ใครทุกข์ร้อนมาอะไรอย่างเงี้ย ขอความช่วยเหลือเขาก็พร้อมที่จะช่วยเหลือ ถ้าช่วยได้ก็ช่วยอะไรอย่างนี้ เป็นคนใจดีคนหนึ่งอะนะคะ แล้วก็ค่อนข้างจะน่ารักสดใส เรียกว่ามองโลกในแง่ดี เขาเติบโตมาแบบค่อนข้างสบายอะคนเนี้ย ชีวิตค่อนข้าง มีพร้อมทุกอย่าง ไม่ต้องดิ้นรน ไม่ต้องสู้ชีวิตมากจนเกินไปอะ เพราะฉะนั้นเขาก็จะค่อนข้างมองโลกในแง่ดี ในแง่บวก ค่อนข้างคิดบวก โลกสวยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ไม่ค่อยมี ความทุกข์ระทมอะ <laughs> ทีนี้พอเขา มีประสบการณ์ชีวิตที่ค่อนข้างจะราบรื่นเรียบง่าย หรือว่าแบบสบายๆชิลๆอ่ะ มันก็เลยหล่อหลอมให้คนคนนี้ค่อนข้างจะเป็นมีความสดใสร่าเริง มองโลกในแง่ดี แล้วก็มีความเป็นเด็กอยู่ในตัว ก็คือไม่ต้องคิดอะไรมากไง ไม่ต้องเครียด ไม่ต้องกังวลอะไรมากมายอะไรอย่างเงี้ย ข้อดีของคนคนนี้นะ คือเป็นคนแบบ มีเสน่ห์ อะ อย่างแรกเลยเขาเป็นคนมีเสน่ห์แหละ แล้วก็ คุณสมบัติของคนคนนี้ เรียกว่า น่าจะมีคนชอบ มีคนสนใจเขาเยอะแหละ น่าจะมีคนอยากเข้าหา นะคะ แต่ว่า คนเนี้ยเขาจะเป็นคนที่ อยู่คนเดียวได้ หมายความว่า จะมีแฟนก็ได้ไม่มีก็ได้ เพราะว่าอยู่คนเดียวเขาก็ไม่ทุกข์ไม่ร้อน เพราะว่าเขาก็มีครบแล้วเขาก็มีความสุขของเขาอยู่แล้วอะ เพราะชีวิตดีๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็ มีความขี้อ้อน ขี้เล่น แบบ เอาอกเอาใจอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ คุยเก่งนะคะ คุยเก่ง มีความคิดสร้างสรรค์ ชอบศิลปะ อารมณ์สุนทรี ชอบทำบุญ เป็นคนซื่อตรงซื่อสัตย์ ยุติธรรม เห็นไหม มีแต่ข้อดีนะเนี่ย ถ้าข้อเสียหรอ ข้อเสียก็อาจจะเป็นการมองโลกในแง่ดีเกินไปจนบางครั้งก็อาจจะถูกหลอกได้นะ คนเนี้ย เพราะว่าความที่เขาเป็นเด็ก ความที่เขามองโลกในแง่ที่แบบ ด้านเดียวอ่ะ ในมุมตรงเกินไปอะค่ะ แต่ชีวิตจริงมันมีแบบอะไรที่คดเคี้ยวหน่อยอะไรอย่างเงี้ย มันไม่ได้เป็นสีขาวหรือสีดำ แต่มันจะเป็นสีเทาๆอะไรอย่างงี้ แต่เขาจะมองในโลกในแง่ที่แบบตรงเกินไป เพราะฉะนั้นมันก็อาจจะทำให้เขาพลาดได้ในจุดนี้นะคะ ทีนี้คนคนนี้เขามีความสัมพันธ์ ยังไงกับคุณหรอ เป็นแฟน เป็นคนรัก เป็นคนคุย เป็นคนที่อยู่ในความสัมพันธ์กัน มีความรู้สึก รักพอ ชอบพอ มีความรู้สึกรักใคร่กัน แต่ว่าน่าจะมีปัญหาหรือมีความ น้อยเนื้อต่ำใจ มีการงอนนะ พ่อแง่แม่งอนกันอยู่นะคะ มีอะไรที่ ลักษณะคือตอนเนี้ยเรามองว่าไม่ได้เลิกกันนะ เป็นเรื่องของคนที่ยังอยู่ในความสัมพันธ์กันอะยังไม่ได้เลิก แต่ มีอาการ งอนงอน เบื่อหน่ายหรือแบบไม่ได้ดั่งใจอะไรบางอย่างอย่างเงี้ยมันเหมือนแบบมีอะไรบางอย่างไม่พอใจกันอะนะคะ ระหว่างคุณกับเขา แต่ยังไม่ได้เลิกลานะ ยังไม่จบความสัมพันธ์นะ เขาอยากคุยอะไรกับคุณคะตอนเนี้ย เรื่องที่คาใจ เรื่องที่ เหมือนยังคุยกันไม่จบอะ ยังไม่ได้คำตอบ ยังไม่ได้ความชัดเจน อยากจะคุย อยากจะเคลียร์ให้มันจบ ไม่อยากคาใจ บางคนก็คือ เป็นเรื่องที่คุณกับเขาทะเลาะกัน หรือมีปากเสียงกัน ก่อนหน้านี้ค่ะ ที่ทำให้เกิดอาการแบบเบื่อเบื่อหน่ายๆเซ็งๆกันอยู่อะหรือเกิดอาการงอนๆกันอยู่ตอนเนี้ย นั่นแหละเขาก็อยากจะคุยเรื่องนี้ ประมาณว่าอารมณ์แบบอยากเคลียร์เธอพร้อมหรือยังเนี่ยอยากปรับความเข้าใจนะคะ อยากปรับความเข้าใจ อยากเคลียร์ปัญหา อยากแก้ปัญหา ไม่ชอบอะไรที่มันค้างคา เพื่อที่อะไร แก้ปัญหาที่มี แก้ปัญหาในจุดนี้เพื่อที่จะได้ไปต่อกันไง ถ้าไม่แก้มันก็จะค้างคาอยู่ตรงนี้นะ เธอก็อารมณ์เสีย ฉันก็อารมณ์เสีย แล้วมันไปต่อไม่ได้ มันติด มันค้าง มันอยู่ตรงเนี้ย กลับตัวก็ไม่ได้ เดินต่อไปก็ไปไม่ถึงอะไรอย่างเงี้ย เขาไม่ชอบอารมณ์แบบนี้ ก็เลยเหมือนแบบว่ามาเคลียร์มาคุยกันดีกว่าไหมอ่ะ หรือไม่ก็แบบปรับทัศนคติ ถ้ามีอะไรที่มันต้องปรับต้องแก้ อะไรที่มันเป็นปัญหาระหว่างคุณกับเขาอ่ะ เขาอาจจะถอยให้คุณก้าวหนึ่ง คุณถอยให้เขาก้าวหนึ่งได้ไหม อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะว่ามันจะเป็นเหมือนการประนีประนอมนะคะ อยากพูดคุยเพื่อหาข้อสรุปหาข้อลงเอย แต่จะเป็นข้อสรุปในเชิงที่ว่ายังไปกันต่อได้นะ ไม่ใช่แบบคุยกันเพื่อที่จะแบบว่า จะไปต่อหรือพอแค่นี้ คือเรายังไม่เห็นคำว่าพอแค่นี้ขึ้นมา เขายังไม่ได้คิดในเชิงที่ว่าจะจบกับคุณเลย นะคะ คิดแค่ว่าจะทำยังไงให้แก้ปัญหาที่มีอยู่ณตอนนี้ได้ ปัญหาที่คุณสองคนทะเลาะกัน หรืองอนกันอยู่เนี่ย เพื่อที่มันความสัมพันธ์มันจะได้กลับมาหวานชื่น กลับมาดีเหมือนเดิม แล้วก็พัฒนาเดินหน้ากันต่อไปอะไรอย่างเงี้ย แต่มันยังไม่มีคำที่ว่าจะไปต่อหรือพอแค่นี้ มันจะไม่มีคำว่าพอแค่นี้อะค่ะ ในหัวเขาอะนะ แค่ จะปรับตัวยังไง เธอจะปรับหรือฉันจะปรับแค่นั้นแหละ โอเค เดี๋ยวเขาจะ take action แหละ เขาจะเป็นคนติดต่อคุณมาเองอะนะคะ เนี่ย ได้มีการคุยกันแน่นอน ค่อนข้างเร็วนะ ค่อนข้างรวดเร็วเร็วมากๆด้วย เพราะว่า ตัวเขาเองก็อยากจะคุยคุยเคลียร์ให้มันจบๆเอาอย่างนี้นะ ไม่เกิน3เดือน อันนี้นานสุดแล้วนะ ไม่เกิน3เดือน เอ๊ะ เดี๋ยวว่าเดี๋ยว บางคน นานกว่านี้หน่อย บางคนก็ประมาณพฤศจิกา แต่เรามีความรู้สึกว่ามันค่อนข้างเร็วเร็วแบบว่าภายใน1อาทิตย์ภายใน7วันอย่างเงี้ย7วัน7สัปดาห์8วันอะไรอย่างเงี้ยประมาณเนี้ยนะคะ8วัน8สัปดาห์ ถ้า8สัปดาห์ก็ประมาณ3เดือน ใช่ไหม2เดือน2เดือน3เดือน อยู่ในช่วงนี้นะคะ ส่วนใหญ่นะส่วนใหญ่จะเป็นหลักวัน7วัน8วันประมาณนี้ เราว่าเคลียร์กันได้นะแนวโน้มน่าจะเคลียร์กันได้ แบบตรงไปตรงมา น่าจะเคลียร์กันได้แบบตรงไปตรงมาปัญหาจบปัญหาหมดแหละ แต่มันอาจจะมีความสะเทือนใจบ้างเล็กน้อยนะหมายความว่าเวลาตอนที่คุยกันเคลียร์กันนะคะมันอาจจะมีคำพูดอะไรที่แบบมันตรงอะ เช่นเขาอาจจะบอกคุณตรงๆว่าเขาไม่ชอบ อะไรบางอย่าง นิสัยบางอย่างของคุณอะไรเงี้ยแล้วพอคุณฟังแล้วมันชึก <laughs> มัน เหมือนโดนแบบเหมือนโดนมีดแทงกลางใจอะไรเงี้ยเหมือนโดนลากไปตบกลางสี่แยกอะไรประมาณนั้นคือก็เจ็บอยู่เหมือนกันแต่ก็เหมือนกับเคลียร์กันได้แหละว่าแบบโอเคอย่างน้อยๆก็พูดตรงอย่างน้อยๆก็จะได้เข้าใจว่าโอเคเธอไม่ชอบอะไรเธอรับไม่ได้กับอะไรฉันจะได้แก้ไขปรับปรุงอะไรอย่างเงี้ยเพื่อที่มันจะได้ไปต่อ แต่ไอการที่เขาพูดตรง มันไม่ได้เป็น เรื่องแย่นะ คือเขาพูดตรงด้วยความหวังดีอะ เนี่ยคุณจะเห็นว่ามันเป็นไพ่ justice ไพ่ justice ออกมานะคะก็คือมันเป็นอะไรที่ ซื่อตรงซื่อสัตย์ซื่อสัตย์ต่อความรู้สึกซื่อสัตย์ต่อใจ ใจคุณใจเขาไม่อยากจะโกหกคุณเพราะหวังดีกับคุณเพราะถ้าไม่พูดความจริงออกไปคุณจะไม่รู้ตัวอะไรแบบเนี้ยเป็นต้น หรือในทางกลับกันอาจจะเป็นคุณก็ได้นะที่เป็นฝ่ายพูดฝ่ายบอกเขาหรือต่างคนต่างบอกในแง่มุมของตัวเองอะ อ่ะ ก็ ตอนนี้ อะไรที่มันเป็นปัญหาเป็นประเด็นระหว่างคุณกับเขาอยู่มันค่อนข้างจะคาใจเขามากๆเลยนะถึงแม้เขาจะดูเหมือนชิลๆเหมือนไม่ได้รู้สึกรู้สาอะไรไม่ได้ทุกข์ร้อนอะไรแต่จริงๆเขาร้อนอกร้อนใจมากๆเลยอะนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็เร็วๆนี้แหละที่เขาจะต้องทำอะไรสักอย่างที่เขาจะต้องหาทางพูดคุยหาทางเคลียร์ปรับความเข้าใจกับคุณให้ได้เห็นไหม มันจะต้องหันหน้าเข้าหากัน มันจะต้องมีการปรับทัศนคติ มีความแบบใส่ใจกันมากขึ้นน่ะ จะปล่อยผ่าน ปล่อยปละละเลยทำเป็นไม่รู้สึกอะไรไม่ได้ เข็มทิ่มหัวใจอยู่ขนาดเนี้ย มันร้อนไฟลนก้นขนาดเนี้ย มันอยู่เฉยไม่ได้อะนะคะ มันจะต้องแบบ ดูแลความรู้สึกกัน ทั้งใจคุณใจเขาอะไรแบบนี้ อ่ะ โอเค ประมาณนี้นะคะ จบการอ่านไพ่แล้ว ขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังกันนะคะ แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปนะคะ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ